สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของราศีนะครับ เป็นเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ เราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ราศีใดนะครับที่ต้องระวังเกิดมีปากมีเสียงกับคนรักนะครับราศีแรกนะครับ นั่นก็คือราศีเมถุนนะครับ ราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าควรระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ใครที่มีคนรักอยู่นะครับ ควรระวังที่จะมีปากทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะครับ อาจจะด้วยมีเหตุผลหรือว่าทะเลาะแบบไม่มีเหตุผลก็ตาม ก็ควรที่จะระวังนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน ต่อมานะครับนั่นก็คือราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎเป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่ควรระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่จะมีปากมีเสียงกับคนรักนะครับ อยากจะให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นไฟนะครับ อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นน้ำนั่นเองนะครับ ก็ควรที่จะใจเย็นๆแล้วค่อยๆพูดค่อย ๆ จากันนะครับ สุดท้ายเป็นราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นราศีที่มีหลายเรื่องนะครับที่ทำให้กระทบจิตใจนะครับมีอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะครับโอ้โหความรักนี่ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากเท่ากับ 2 ราศีที่พูดไปนะครับ ราศีสิงห์เนี่ยก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ควรระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการที่จะมีปากมีเสียงกับคนรักนั่นเองครับ สามราศีนี้นะครับแนะนำนะครับอยากจะให้ไปทำบุญนะครับด้วยการไปบริจาคเลือด การให้เลือดนะครับเหมือนเป็นการทำบุญแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้รับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการบริจาคเลือดนะครับ ส่วนในเทปหน้านะครับนิกจะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องคอยติดตามชมนะครับทางเพจ updateดวงกับรายการมูเตรู้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ เราก็มาพบกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ